มาตากดุมภะ ทาสีและทาสามาตาแปลว่าแม่ญาติผู้ใหญ่ คนที่เคารพนับถือกันเหมือนญาติ กดุมภะการเงินเงินเก็บเช็คดาบบัตรเครดิต ทาสีและทาสาแปลว่าบริวาร ดาวที่อยู่ในมาตากดุมภะทาสีและทาสาทำให้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ทางด้านการเงินซึ่งเป็นเงินเก็บ เพราะบริวารจะส่งเสริมสนับสนุนการเงินดี ผู้ใหญ่จะให้รับการส่งเสริม ทางด้านการเงินสนับสนุนด้านการเงินให้เจ้าชะตามีความมั่นคง เพราะดูที่กำลังประเคราะห์หากกำลังประเคราะห์ดีด้วยทำให้เงินเก็บค่อนข้างเยอะมีเงินมาก มีเงินมาเป็นบริวาร ทรัพย์สมบัติเก็บไว้ได้เก็บไว้อยู่ แต่ถ้ากำลังประเคราะห์ไม่ดีการเงินอาจจะขาดสภาพคล่องได้ จะต้องหมดเปลืองใช้ไปกับผู้ใหญ่ใช้ไปกับบริวารคนรอบข้าง เก็บเงินเก็บทรัพย์ได้แต่ไม่มากนัก ดูเรื่องกำลังประเคราะห์ร่วมนะครับแต่พื้นดวงเดิมพูดถึงแล้ว ไม่มีปัญหาด้านการเงิน แต่ถ้าเกิดเป็นปีจรมาตากดุมภะทาสีทาสาปีนั้นกำลังประเคราะห์ดีการเงินดีเงินเก็บมากมีเงินมีทองเยอะแต่ถ้าเกิดกำลังประเคราะห์ไม่ดีเสียเงินเสียทองเก็บทรัพย์ไม่อยู่ หมดเปลืองไปกับญาติผู้ใหญ่และบริวาร